คลิปรวมคู่มวยน็อกเอาท์สุดมันในศึก ONE ลุมพินีเดือนพฤษภาคมมาแล้วครับแฟนมวยครับคัดมาทั้งหมด10คู่ครับสนุกดุเดือดแล้วก็ตื่นเต้นเร้าใจพลิกล็อกมากที่สุดครับบรรยายความมันกับผมบีมรีพอร์ตเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับ ก่อนไปรับชมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube DO MUAY ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ10คู่น็อกเอาท์สุดมันเดือนนี้ฮะ จะมี คู่ไหนบ้างครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ คู่แรกเลยครับท่านมวยครับ เป็นการพบกันระหว่างพันลิตรลูกเจ้าแม่สายวารีครับนักชกแดนใต้จากจังหวัดพัทลุงครับเจอกับสุขสวัสดิ์พีเคแสนชัยนักชกจากเมืองสางสุรินทร์ครับกติกามวยไทย140 ปอนด์ครับต่อยกันในศึก ONE ลุมพินี106ศุกร์ที่2พฤษภาคมครับมาดูว่าเกมจบแบบไหนครับแม่ เสียหลักก้นกี่ทั้งไปก่อนครับพันลิตรยังบ่เป็นยังครับ ประเดิมครั้งแรกของสุขสวัสดิ์ครับจับตาดูว่าฟอร์มเนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนครับ ขยับเข้ามาหาจังหวะครับเพื่อที่จะต่อยหมัดครับขณะที่พันฤทธิ์เองขยับเดินไปหมัดซ้ายลำตัวโอ้โห โดนนวมเล็กเข้าท้อง น่องกองยองยองดูภาพช้าดิครับ โอ้ไม่ได้เกร็งครับจังหวะนี้ฮะ ประเดิมครั้งแรกครับโดนพิษนวมเล็กเข้าไปนี่ กองก้นกูซูพี่น้องเอ้ยโอ้นี่จอดยกแรกครับ เสร็จพันฤทธิ์ครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่1ครับนี่คือน็อกสุดมันคัดมาของเดือนพฤษภาคมครับ อ่ะมาลุยกันต่อคู่ที่2ของรายการครับ เพชรหนึ่งไอแซคโมฮัมเหม็ดครับนักชกลูกครึ่งฝรั่งเศสแอลจีเรียครับ เจอกับ อันโตนิโอปิอานานักชกจากอิตาลีครับกติกามวยไทย128 ปอนด์ครับต่อยกันในศึก ONE ลุมพินี107ครับศุกร์ที่9พฤษภาคมครับเอาโดนก่อนแล้วครับอันโตนิโอครับนับแรกมาแล้วฮะแต่เดือนพฤษภานี่5สัปดาห์ครับ โอ้มวยน็อกกันหลายคู่พยายามคัดแล้วคัดอีกครับนี่ฮะกว่าจะได้10คู่มาเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับน็อกกันเกือบ20นะครับนี่คัดมาแค่10คู่ฮะ มันสนุกทั้งนั้นครับ จากนั้นเนี่ยพอเพชรหนึ่งได้นับครับพยายามครับที่จะเร่งเข้าไปครับนำหมัดซับอีกทีโอ้ลำตัวค่อยๆย่อค่อยๆสุดโดนหมัดขวามันโดนหมัดซ้ายโอ้ เคลื่อนแต่ละทีนี่โดนนี่กะเอาตายเอาสลบเลยเหมือนกันครับทางด้านของเพชรหนึ่งครับ ปัดเดียวดู โอ้โห ครับเอ้ย ลวกขยตุบตับตุบตับตุบตับครับศอกเขาเวียงมาทีเดียวครับสุดเลยครับเอากลายเป็นโดนคนละนับไปแล้วครับ อะไรกันครับเนี่ยใครจะไปใครจะอยู่จับตาดูจนถึงนี้ครับมันแน่ๆครับเอาคนละนับไปแล้วครับอันโตนิโอพยายามจะเวียงโดนเข่าซ้ายมา โอ้อาการไม่ดีเหมือนกันครับทางด้านของเพชรหนึ่งครับ เป็นการประเดิมครั้งแรกครับพิษนวมเล็กนี่ไม่ธรรมดาครับโดนเป็นร่วงโดนเป็นสุดครับโดนหมัดซ้าย โอ้ยพี่น้องเอ้ย แม่นี่ครับกระโจนเข้ามาครับโดนหมัดซ้ายของเพชรหนึ่งนี่ร่วงไปกลายเป็น เพชรหนึ่งได้2นับครับอันโตนิโอได้1นับครับมาดูว่าใครจะได้นับครั้งต่อไปปึ๊บปุ๊บเดี๋ยวปวดถึกศอกกรรมการ <laughs> โอ้ยเนี่ย ถึกนับอีกคือกันนี่ก็ไร โอ้โหขายังขวิดอยู่ครับนะของเพชรหนึ่งครับ เบิ้งบริษัทเมื่อกี้พี่น้องรีเบิ้งเด้อมันถึกศอกกรรมการที่ได้บู๊เมื่อกี้นี่ก็ได้ <laughs> จับมาฮะกลายเป็นโดนคนละ2นับไปแล้วครับสับศอกซ้ายร่วงไปอีกที เอาหรือปึ๊บ ไปเลยตึ๊ดยังมีอาการเมาๆอยู่ครับไอ้เท่าอันโตนิโอครับ โดนนับที่3แต่คนละยกครับ โดยรวมนี่5นับไปแล้วครับคู่นี้ครับจากนั้นเพชรหนึ่งแล้วก็ซัดอีกทีไปหำกลับไปนอนซักอาชีโดนดูปะนี่นะ โดนทีไรนี่ไปทั้งนั้นเลยครับ อาวุธหนักทั้งคู่ครับ สุดท้ายครับเป็นเพชรหนึ่งครับพลิกไปพลิกมากลับมาชนะ TKO ไปในยกที่2ครับ มามันกันต่อคู่ที่3ประจำเดือนพฤษภาครับ จูเนียร์แฟร์เทคนักชกขอนแก่นครับพี่น้องครับ เจอกับเวโรนักชกจากเมียนมากติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวทหญิงครับ115 ปอนด์ต่อยกันในศึก ONE ลุมพินี107ศุกร์ที่9พฤษภาคมครับโดนหมัดขวาทุบเข้าบังแต่มองฟังล้ำสาวน้อยจากขอนแก่นครับ โอ้ยหนอกำปั้นว่ามันควันป่อนอันสาวไทยพม่าได้นี่ก็ได้ ดูหุ่นเธอครับ โอ้กำยำเหลือเกินครับโดนไปแล้ว1นับครับจูเนียร์ครับจะต้านความแกร่งของเวโรได้หรือไม่นะครับ เนี่ยพยายามที่จะหมัดขวาโดนอีกแล้วครับจูเนียร์ซึมซึมเซ นำมาใส่ตึ๊ดตึ๊ดโอ้ยโอ้ยโอ้เอาหน่อ โอ้ยหน่อ ไปบ่หนอจูเนียร์เอ้ยเอาใจเย็นๆนี่ล่ะเอ้ยโอ้ยจะรู้เขามาหยังจะขวางเมาอยู่นั่นน่ะเมากำปั้นเขาอยู่น่ะตั้งรักสะก่อนเป็นหยังล่ะ บ่สนครับย่างเขามาต่ำถือกำปั้นเขาอีกครับนี่ฮะ โอ้ดูเวโรครับ แกไปกลืนร่างผู้ชายมาจากไหนหรือเปล่าครับนี่ฮะโอ้ไปเศร้าซะฮัมเบอร์ ยังรูเขาใส่เขาอีกอยู่โดนไป3นับแล้วเดี๋ยวคนละยกอะ โอ้แกใจสู้จริงๆครับจูเนียร์ครับ เวโรหมัดซ้ายทุบไปแล้วหมัดขวาลำตัวครับหมัดซ้ายอีกทีหนึ่งแล้วหมัดขวาอัปเปอร์คัตขึ้นมาโอ้ค่อยๆถอนสายบัวลงไปเอ้า อักษราเอ้ยโอ้ดึดปึ๊บ แพ้น็อกตีกรรมการนอนซะก่อนสันบอกเอาเอาบอลให้เราเนี่ย <laughs> หยอกหยอกครับ หนักจริงๆฮะเวโรประเดิมครั้งที่2ครับไฟแรกแพ้แต่ได้โบนัสที่ไฟนี้ก็ ชนะ TKO เป็นยกที่2ครับแล้วก็ได้โบนัสด้วยนะฮะ ขอบคุณแฟนที่บอกว่าให้แจ้งว่าใครได้ไม่ได้โบนัสด้วยนะครับพอดีมันคลิปค่อนข้างที่จะ รวดเร็วครับแล้วก็เป็นแบบสรุปนะฮะอาจจะแบบบอกบ้างไม่บอกบ้างอาจจะพยายามเก็บไปปรับปรุงนะฮะมาดูคู่นี้ครับเต็งหนึ่งแฟร์เทคนักชกจากนครสวรรค์ครับเจอกับ แชแมงปกกมูครับนักชกลูกครึ่งกินีฝรั่งเศสครับมวยไทยรุ่นไลท์เวท170 ปอนด์ครับศึก ONE ลุมพินี108ศุกร์16 พฤษภาคมครับมาดูไฟที่2ของเต็งหนึ่งครับไฟแรกนี่หลับคามุมครับไฟ2มาดูว่าวันนี้เนี่ยจะแจ้งเกิดได้ไม่ได้ครับ ง่ายปังงางไปแล้วครับเต็งหนึ่งครับนี่ฮะ โอประสาทจะซ้ำรอยหรือเปล่าครับ ไฟแรกก็เนี่ยฮะพอมาโดนนับแบบนี้เนี่ยคู่ชกก็พยายามที่จะ ปิดเกมให้เร็วครับ เต็งหนึ่งอาการไม่ดียังดูเหมือนเมาอยู่ครับ โดนหมัดซ้ายขวาหมัดซ้ายขวาลบกวดมาเรื่อยๆครับนับที่2มาครับ ยกแรกเข้านั้นครับเต็งเหนืออาการไม่ดีครับสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าหนักเลยครับ โดนอีกทีนี่ไพ่ทีเคโอฮะนี่ดีว่ามันเป็นช่วงปลายยกนะฮะถ้าเกิดโดนอีกทีนึงนี่ ต้องเอาก่อนครับ ต้องเอาตัวให้รอดก่อนครับเต็งหนึ่งครับเจ้าก๊อฟจากนครสวรรค์เอานำกันไปน้องยองมึงดูยนกับความมาหมัดซ้ายงางเอาคือกันตัวเฮา อย่าไปย่อมเต็งหนึ่ง อย่าให้เสียชื่อ หมัดซ้ายหมัดซ้ายพับเอา มีย่อเหมือนกันครับทางด้านของแช่แมง โอ้นี่ครับเป็นช่วงของเต็งหนึ่งครับตอนนี้นี่เปิดหน้าแรกครับใครโดนใครอยู่ใครโดนใครพลาดแต่วินาทีของเต็งหนึ่งเป็นรองครับถ้าเกิดสุดอีกทีนี่แพ้เลย ขณะที่แช่แมงนี่เกตก็เริ่มมีอาการแกว่งเหมือนกันครับหมัดซ้ายมาเต็งหนึ่งเดินไปหมัดซ้ายไป โดนถีบสกัดครับบอสนยางตอกอย่างเดียวนำกันไปเต็งหนึ่งนวลสับไปโอ้ดูว่าจังหวะโดนก็มีอาการเหมือนกันครับทางด้านของคู่ชกครับ เริ่มมดแห้งแล้วเต็งหนึ่งช่วงปลายยกเริ่มมดแห้งแล้วโดนศอกอีกทีโอ้จะซ้ำรอยมันกับไฟแรกหรือเปล่าช่วงปลายยกที่หลับคามุมกับโดนศอก โอ้อาการไม่ดีครับตอนนี้เริ่มรอแร่แล้วระฆังมาเถาระฆังมาเถาะระฆัง โอ้ดูครับโดนสับอีกทีโดนมาระฆังดีโอ้โห ต้องรีบนวดเอาเลยครับดีว่าแบบไปเซติดมุมถ้าเกิดเซแล้วล่วงนี่เสร็จอีกเหมือนกันครับเอามา ได้พักไปนาทีหนึ่งครับกลับมายกสองครับ ตัวเต็งหนึ่งจะเอาคืนแบบไหนครับช่วงปลายเนี่ยอาการไม่ดีครับอ่ะจังหวะที่คู่ชกขยับเดินเข้ามาครับ เต็งหนึ่งจดจดจ้องจ้องครับวางแข้งซ้ายครับคู่ชกโดนซ้ายอีกทีครับจับมัดซ้ายจังหวะนี้ อย่าลุกเด้อ อย่าลุกเด้อ กำปั้นไปเอานอนตาเรียกแล้วถอดฟันยางพร้อมไปเจ้าแช่แม่ง นั่งคัดตมาดปะนี่ ว่ามันแกล้งแค่รถเอา อย่าลุกอย่าลุกนี่อย่าจื้อ <laughs> มาแล้วครับเต็งหนึ่งครับ เกือบหลับแต่กลับมาชนะน็อกเฉยเลยครับ โอ้โห โอ้แล้วเป็นไฟที่ได้โบนัสแบบ สุดๆจริงๆของเต็งหนึ่งฮะ 350,000 บาทครับ โดนก่อน2นับพลิกกลับมาชนะน็อกในยกที่2ครับเต็งหนึ่งแฟร์เทค สำหรับเจ้าก๊อฟนะฮะอ่ะมาต่อกันที่ คู่ที่5ครึ่งทางครับ โอ้คู่ที่หาง เมื่อยแล้วล่ะพี่น้อง โชคปีชาพีเคแสนชัยครับจากระยองครับแรมโบ้ระยองครับเจอกับก้องชัยชนะดอนเมืองจากบุรีรัมย์ครับกติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท125 ปอนด์ครับ ศึก ONE ลุมพินี108ศุกร์16 พฤษภาคมครับมาดูคู่นี้จบแบบไหนครับบังแข้งขวาแล้วก็ มัดขึ้นย่องกันไปแลมโบ้ระยองครับอะไรโชคปีชากะเจ้าบนัส 350,000 ท่องไว้ในใจไฟนี้ต้องเป็นของพี่แต่ว่าโดนหมัดซ้ายย่อ โอ้ บทระฆังมาก่อนครับไม่นับครับโอ้เกือบไปครับแรมโบ้ระยองจากนั้นมาต่อยก2ครับ โดนช่วงปลายสุดไปแต่ก้องชัยบอสนครับยางตอกยางเดียวหมอนี่ครับเฮงเถือกเฮงยางต่ำมาถอไปต่างคนต่างหวัง 350,000 ครับ ดูว่าใครจะสำเร็จศอกซ้ายโอ้แข้งซ้ายที่ โอ้โชคปีชา อาการไม่ดีเหมือนกันครับโดนศอกโดนหมัดครับ โอ้ก้องชัยจะกินอะไรมาครับ โอ้โห หมัดศอกมาครบสำหรับไฟนี้ของก้องชัยครับเนี่ยหมัดซ้ายครับ แล้วก็จบที่หมัดอัปเปอร์คัตขวาครับ โอ้โชคปีชาไม่รอดยก2ครับ สุดจริงครับ ไฟนี้ของก้องชัยก็ทุบร่วงไปฮะ รับโบนัสไป 350,000 ด้วยในไฟนี้ครับชนะน็อกไปได้ในยกที่2ครับ มาต่อที่คู่ที่6ของรายการครับน็อกสุดมันประจำเดือนพฤษภาครับ คัมภีร์เทวดาสิทธิกุลนะครับนักชกจากเมืองช้างสุรินทร์เจอกับอเลซิโอมาลาเทซ่าครับนักชก จากอิตาลีครับกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท145 ปอนด์ในศึก ONE ลุมพินี109ครับศุกร์23 พฤษภาคมครับดูฮะจับแต่จับโดนบัดซ้ายครับ จังหวะยังครับยังไม่ได้โดนนับอย่างใดครับโดนยังซ้ายทีครับอเลซิโอหมัดซ้ายขวาครับโอ้พยายามที่จะเนี่ยครับฤทธิเทวดาน้องชายมาเชียร์ที่น้องฤทธิดาพี่ชายมาเชียร์น้องชายอยู่ที่มุมด้วยครับ เจ้าคัมภีร์เทวดาโดนชุดนี้เข้าไปเอากันเริ่มไม่ดีครับโอ้โดนไม่อยากจะสวก ซับอีกทีโอ้โอ้โอ้อะโอ้นี่ครับ แม่แบบโดนมาชนิดที่ ขนาดภาคยังบรรยายไม่ทันเลยครับแล้วคนโดนเนี่ยฮะยืนอยู่ได้ยังไงครับ หมัดซ้ายขวาโดนบ้างไม่โดนบ้างแต่ถือว่าโดนครับนี่ค่อยๆบวกกรรมการก็ยืนดูแบบสบายใจครับร่วงเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่เซฟเองไอ้น้องว่าอย่างนั้นครับนี่ครับ โอ้ใจเกินร้อยจริงๆครับสับศอกซ้าย ลงบ่ลงลงสะท้อเอาเมื่อยแทนครับ <laughs> นับเลยครับอึ๊บ มิดจัดพี่น้องเลย แพ้น็อกในยกที่2นะฮะทางด้านของคัมภีร์เทวดาครับ โหดจริงๆครับนักชกรายนี้ฮะเคยเสมอแสนชัยครับแล้วก็แพ้ปตท.แล้วก็มาชนะน็อกคัมภีร์เทวดาฮะ อ่ะมาต่อที่คู่ที่7ของรายการครับ วุฒิไกรวจักรวุฒิครับนักชกจากบุรีรัมย์ครับ มวยบุรีรัมย์ไหลลีครับพี่น้องครับเจอกับเอมุยนักชกจากเมียนมาครับมวยไทยรุ่นฟลายเวท135 ปอนด์ครับ ต่อยกันในศึก ONE ลุมพินี109ศุกร์23 พฤษภาคมครับ มาดูฮะนักชกพม่าครับมือนี้ถือศอกนักชกไทยถือเขาหยวกไปนี่โอ้ครับดีว่ายังไม่ได้โดนนับครับ จังหวะหมัดขวายัดเข้าขวาเสียบงองฮืบดันมา ตีดันมากด กด กดแล้วก็สับศอก ขยับขยับเข้ามาบัดเสาเป็นจังหวะที่ศอกขวาครับ โอ้กึ่งหมัดกึ่งศอกหรือเปล่าเนี่ยโดนเต็มๆครับหงายไปแล้วครับแต่นั้นของเอมุยครับ แต่ใจสู้จริงๆครับ จากนั้นเนี่ยเป็นห่วง วินาทีทองของวุฒิไกรครับสับ สามารถยัดเข้าขวายัดเข้าซ้ายยัดเข้าขวายัดเข้าขวาโอ้โหกรรมการอดไม่ลนทนดูไม่ได้ครับ เอาชนะ TKO ไปในยกที่1ครับเอาแพ้น็อกกันนอนสะต่อจุกปะต่อไป แม่ ถล่มน็อก ยกแรกครับทางด้านของวุฒิไกรครับ มาตอนที่คู่ที่8ของรายการครับ โตโยต้าอีเกิลมวยไทยครับนักชกสุรินทร์ครับ สุรินทร์กับบุรีรัมย์ดีไลอีเลียพี่น้องครับเจอกับยอดอุดร VS มวยไทยครับนักชกร้อยเอ็ดเอาเนี่ยซื้อยอดอุดรแต่อยู่ร้อยเอ็ดครับกติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวท115 ปอนด์ครับศึก ONE ลุมพินี110เอาวันศุกร์ที่30 พฤษภาคมครับมาดูคู่นี้ครับเป็นคู่ที่โคตรเดือดครับ ผัดกันนับ ผัดกันได้หวดก้านคอจังหวะนี้ดีมากโอ้ทนอีหลีครับทื่นกับกกหูเต็มๆยังบ่ทันลงอยู่ดิเอา นำเข้าไปนี่โอ้ดูครับต่างคนต่าง หมัดโดนก่อนครับยอดอุดรครับ ยังมีอาการแกว่งครับ เอาฝนสับมือนับถึง8ครับ กับกริยายังใช้ได้อยู่ปล่อยให้มาชกต่อครับ จากนั้นเนี่ยเป็นช่วงจังหวะของยอดอุดรครับเดินตะลุงบ้างครับหมัดซ้ายหมัดขวา หมัดขวาหมัดซ้ายเอาสับกันไปแล้วโดนเหมือนกันครับโอ้โหโตโยต้าครับ โตโยต้าจะกลายเป็น รถสีเข่าบ่พี่น้องเอ้ยเอาโดนไปแล้วคนละนับครับ และเป็นคู่ที่เดือดแต่ที่บอกไปในคู่นี้นี่ได้โบนัส ย้อนหลังทั้งคู่ด้วยนะฮะ ไปกันแบบเดือดจริงๆครับดูครับจากนั้นเนี่ยทางด้านของยอดอุดรครับโดนสับโดนยำสุดท้าย โอ้โห โคตรมันฮะ โตโยต้าอีเกิลมวยไทยครับพลิกกลับมาเอาชนะ TKO ไปในยกที่3ครับ เป็นคู่ที่เดือดจริงๆครับมาต่อด้วยคู่ที่9ของรายการครับ ฉัตรเพชรโรงเรียนกีฬาลำปางนักชกจากลำปางครับเจอกับทุนมินอ่องนักชกจากเมียนมาครับพี่น้องครับ กติกามวยไทยรุ่นใหญ่ๆ160 ปอนด์ครับต่อยกันในศึก ONE ลุมพินี110ศุกร์ที่30พฤษภาคมนี้โอ้ครับวางเข่าขวา โอ้แกพยายามที่จะกระโจนมันหมัดซ้ายโดนแล้วครับ โอ้ฉัตรเพชรครับ ค่อยๆลุกแบบเนิบๆครับ slow motion ลุกขึ้นมาครับยังมีอาการเมากรรมการให้ชูมือแล้วก็ปล่อยให้ชกต่อได้ครับ จากนั้นเป็นช่วงที่ โดนยำชุดใหญ่ใส่สารพัดกรรมการนับอีกเป็นครั้งที่สอง โอ้อาการนี่ร่อแร่ครับ รอดไม่รอดครับทางด้านของฉัตรเพชรครับ ค่อยๆสปริงตัวขึ้นมาแบบเนิบๆสบายๆว่าอย่างนั้นครับ แต่เจ้าทุนมินอ่องนี่ได้ใจชุดใหญ่ครับเมียนมาถล่มใหญ่แล้วครับตอนนี้นี่ อาการหนักครับฉัตรเพชรนี่ครับร่อแร่สุดท้ายไม่รอดครับดูครับ เนี่ยดึกฟันอย่างทิมเสียไปใส่เนาะบานี้เนาะ <laughs> ดึมโอ้เนาะ จุกบ่ละพี่เลี้ยงก็ได้ นี่ครับพลิกมาชนะน็อกครับในเป็นการชนะทีคิวยก2ครับในไฟนั้นก็รับโบนัสไปด้วยฮะ 350,000 นะครับ มาต่อกันที่ คู่ที่10สุดท้ายครับ แหลมสิงห์สอเดชพันธ์นักชกจากนครศรีธรรมราชครับเจอกับพันศักดิ์ ป.วันทวีจากชัยภูมิครับพิกัด128 ปอนด์ครับกติกามวยไทยต่อยกันในศึก1 ONE ลุมพินี110ครับ1นับมาแล้วฮะ <laughs> นี่ก็ตรงกับศุกร์ที่30พฤษภาคมครับ ดูพันศักดิ์ครับอาการร่อแร่ครับโดนไปก่อน1นับแล้วครับ จากนั้นเนี่ยแหลมสิงห์ครับพยายามที่จะกระโจนเข้ามาปิดเกมให้เร็วครับ โบนัส 350,000ต้องเป็นของผมเอาสับอีกที ต่างคนต่างแลกต่างคนต่างบวกกันขนาดที่พันศักดิ์นี่เริ่มสิก้าวบอกความครับพี่น้องโดนหมัดขวาหมัดนี้ครับไป ลุกขึ้นมาได้กับโพดละมัดนี่ สุดยอดจริงๆครับ เป็นแหลมสิงห์สอเดชพันธ์ครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่3แล้วก็รับโบนัสไปด้วยนะฮะ 350,000 บาทครับ นี่ก็เป็น10คู่มวยน็อกเอาท์สุดมันของเดือนพฤษภาคมครับที่คัดมาฝากแฟนมวยกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับแฟนๆครับชอบคู่ไหนฮะคอมเมนต์เข้ามาบอกผมได้ใต้คลิปนี้ครับผมจะพยายามอ่านทุกๆคอมเมนต์นะครับแล้วก็ตอบกลับทุกๆคอมเมนต์นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูรวมน็อกเอาท์ของเดือนก่อนหน้าฮะก็คือเดือนเมษาเดี๋ยวผมแปะไว้ท้ายคลิปนะครับส่วนเดือนมิถุนาเดี๋ยวรอต่อไปฮะในคลิปต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ฮะเดี๋ยวผมลงคลิปให้ได้ติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมครับวันนี้ผมบิมรีพอร์ตบรรยายความมันนะครับผิดพลาดประการใดวาจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยกันแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ